ครับ สวัสดีครับ ผมในนามกลุ่มหมูป่าเอ็นดูโร่เชียงใหม่ ครับ
วันนี้มาทำอะไรแล้วก็เห็นบอกว่าจะบวช
ครับผม
7 วันว่า13คนออกจากถ้ำได้ครับ
อ๋อครับ วันนี้ผมได้เดินทางตั้งแต่เมื่อวานมาถึงตอนตี 4ครับ ได้ยินข่าวว่าน้องๆปลอดภัย ออกมา ตอนนี้กำลังรอน้องๆออกมาครับ น้องๆ
ครับปกติหมูป่าเอ็นดูโร่นี่ทำกิจกรรมอะไรกันอยู่ครับ
ตอนนี้ก็ ช่วงนี้ก็ประมาณขี่รถ ดูสถานที่บริจาคสิ่งของครับ ช่วงหน้าหนาว ครับ
แล้วเห็นบอกว่าวัน เมื่อวานนี้ก็ขับช่วย ขนคนเข้าออกที่ถ้ำหลวงใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ ช่วยขนคนเข้าออกศูนย์เสบียงอาหารครับผม
ครับแล้วเห็นว่าถ้าบวชเนี่ยจะบวชเมื่อไหร่ยังไงกำหนดไว้หรือยังครับผม
อ๋อกำหนดบวชเดี๋ยวไปดูเรื่องอีกทีครับ บวชประมาณ7 วันครับผม
สมาชิกทั้งหมดคาดว่าน่าจะกี่คนครับ
มีผมบวชคนเดียวครับ สมาชิกท่านอื่นไม่ว่างครับผม
โอเคครับ
ผมเป็นตัวแทนสมาชิกครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับผม